สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีตัวนี้ฮะ แอล อี ดี ติดผนังพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ผมได้มาในราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวสั้นๆให้ดูว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมนะฮะ ตัวนี้ฮะเนี่ยเป็นกล่องกระดาษ กล่องกระดาษธรรมดานะครับ ซึ่งในกล่องก็จะมีบอกว่ารุ่น ที เอส เอ็ม ที สามสิบ นะครับ Solar Motion นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ light มี สาม โหมดนะครับ มี สามสิบ แอล อี ดี คู่มือการใช้งานนะฮะ นี่มีบอกคุณสมบัติผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ อย่าบัง อย่าบังกล้อง ไฟ แอล อี ดี ก็จะประกอบไปด้วยโซล่านะฮะ แผงโซล่า สวิตช์ เซนเซอร์ แล้วก็มีตัว แอล อี ดี นะครับ คู่มือการใช้งาน ก่อนใช้งานครั้งแรกนะฮะ ต้องนำไปตากแดดเพื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่ก่อน เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพการทำงานสูงสุดนะครับ หากไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน ควรชาร์จแบตเตอรี่ทุกๆ สาม เดือน เพื่อคงประสิทธิภาพการทำงานของแบตเตอรี่ไว้นะครับ ข้อควรระวังก็ขนาดชาร์จแบตควรวางให้ห่างจากสิ่งที่จะก่อให้เกิดการระเบิดหรือการเผาไหม้ง่ายอ๋อนี่มีสเปคนะครับ มีสเปคบอก แผงโซล่านะครับ เป็น ศูนย์จุดห้าห้า วัตต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ ความจุ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ใช้ไฟ ศูนย์จุดสอง ต่อชิ้นนะครับ มี หก ชิ้น อ๋อ สามสิบ ดวงแต่มี หก ชิ้นนะ อ่า Night Sensor นะครับ นี่ก็คือจะตรวจจับแสงน้อยกว่า สิบ Motion Sensor นะครับ กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาระยะ ห้า เมตร ก็คือถ้าเราเดินผ่านในระยะ ห้า เมตร อย่างเงี้ยฮะ มันก็จะทำงานนะครับ Switch Mode มี สาม โหมดนะครับ โหมดแรกคือไฟสว่างเมื่อจับการเคลื่อนไหวได้เท่านั้นนะฮะ โหมดที่สองคือไฟหรี่และสว่างเมื่อจับการเคลื่อนไหวได้นะครับ โหมดที่สามคือสว่างตลอด ทุกโหมดทำงานเมื่อไม่รับแสงเท่านั้นนะฮะ มามาดูสินค้าข้างในกันหน้าตาเป็นอย่างไรโคมไฟมีอะไรอีกไหมอ๋อมีน็อตมีสกรูมาให้สอง สองตัวไว้ยึดแขวนนะครับ พัสดุเป็นพลาสติกป๊อกๆนะฮะ ตรงนี้มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซล่านะ ตัวนี้ก็มีสวิตช์ มีเซ็นเซอร์ มี แอล อี ดี สามสิบ ดวงนะ พลาสติกป๊อกๆเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า โอ้โห ข้างในมีแค่นี้ <laughs> มีแบตเตอรี่แล้วก็มีแผงวงจรนะครับ เดี๋ยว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  แบตเตอรี่ <laughs> แบตเตอรี่น่าจะถอดไม่ได้นะครับ ยิงกาวมาซะแน่นเลยเนี่ย แล้วตัวนี้ก็เป็นแผง วงจรน่าจะเป็นตัวตรวจจับพวก motion นะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหวแล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์ light อะเวลาตรวจจับแสงด้วยนะ ผมผมเดานะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผง แอล อี ดี จ่ายไฟจ่ายไฟเข้าแผง แอล อี ดี ตรงนี้ อืม บอกอีกครั้งครับว่าผมซื้อมาแค่ ห้าสิบห้า บาทนะครับ จริงๆผมก็คาดหวังนะว่ามันจะดีกว่านี้ แต่ก็เออ ห้าสิบห้า บาทนะครับ มาไปติดตั้งกัน โอเค อันนี้ผม แบบทำแบบแขวนไว้นะครับ กดเปิด แคลก เดี๋ยว สว่างตอนกลางวัน ใช่เปล่าวะ เดี๋ยวนะ โดนแดด คือโดนแดดแต่ยังสว่างอยู่นะ ลองทดสอบดูตอนกลางคืนนะครับ พอเราเดินมาเนี่ย ก็จะ สว่างขึ้นมา ตัว motion detector ก็จะทำงานตรงนี้นะฮะ โอ้ย มีหมด <laughs> ก็จะสว่างขึ้นมา สิบห้า วิครับ แล้วก็ดับไป แต่พอเราขยับ นะฮะ อ่า พอมัน พอมีการเคลื่อนไหวมันก็จะสว่างขึ้นมา โอเค ผมว่ามันก็พอใช้งานได้นะครับ ใครอยากซื้อไปลองซื้อไปใช้ก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า ห้าสิบห้า บาท มัน มันพอใช้นะครับ ไม่ถึงกับแบบฟังก์ชันที่ระบุไว้ เออ อย่างเช่นมีตัวเนี่ยคือมีแสงแต่มันยังทำงานอยู่ อันเนี้ย อันนี้ อันนี้น่าสงสัย แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่เขายึดกาวมา มัน ทำให้ถอดเปลี่ยนแบตไม่ได้ ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ติดตามให้ด้วยนะฮะ <laughs> นานๆ เดี๋ยวผมจะหา อะไรมารีวิวสั้นๆให้ได้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ